เรามีอะไรคล้ายๆกันเยอะ <laughs> โอเคครับก็วันนี้ดีใจมากๆนะฮะได้มาน้องๆเป็นไงครับวันนี้ใครอยากเข้ามหาวิทยาลัยไหนกันบ้างฮะ ฮะฮะ มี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 ใครอยากเข้ามหาลัยเชียงใหม่ไหมครับ โอ้โห ไม่เราจะบอกว่าพี่เข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่อยู่ม หก เนี่ยเข้าใจว่าแต่ละคนก็คงจะเครียดกันเวลามาเรียนมาสอบนะครับแต่อยากจะบอกว่า สิ่งที่เราทำทุกวันนี้ก็คือตั้งใจเรียนไว้ก่อนแล้วพี่เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ย เวลาทำอะไรเต็มที่มันต้องทำได้แน่นอนแล้วในนี้มีใครอยากไปมขบ้างมข จุฬาจุฬาจุฬา โอ้ย สุดยอดครับสุดยอดครับก็อยากให้น้องๆตั้งใจนะครับแล้วก็ม หก เนี่ยเป็นอะไรที่พี่คิดว่ามีครั้งเดียวในชีวิตก็อยากจะให้ตั้งใจแล้วก็ทำอะไรให้ดีที่สุดนะครับผมเพลงต่อไปครับเพลงนี้ใครรู้จักละครเวทีเรื่องรักจับใจบ้าง อ่า เพลงนี้นะครับเป็นเพลงหนึ่งในละครเวทีเรื่องนี้นะฮะเป็นเพลงที่พี่บี้เขาร้องเวลาตอนที่ง้อหนูนาโอเควันนี้จะมาร้องให้ฟังครับเพลงนี้ชื่อว่าคำถามของความไว้ใจจ้ะ